มีอำนาจ แล้วน้องเนี่ยไปอยู่ในบ้านพักเนี่ยน้องทรมานมากเดี๋ยวเหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวให้แม่ลูกสองคนเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเหตุการณ์
ก็คือตอนนั้นเราได้มีการไปหาน้องอะค่ะก็สอบถามน้องว่าการเป็นอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสบายหรือเปล่าซึ่งน้องก็บอกว่า กระซิบกับเรานะคะว่าเนี่ยเขาอะอยู่นี่เขาโดนรุ่นพี่ที่นั่นนะคะแกล้งก็มีการถีบการตบหน้าอย่างรุนแรงแล้วก็มีการเอาหัวโขกด้วย เราก็เลยคิดว่าทำไมถึงแบบว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อะค่ะซึ่งถ้าน้องอยู่บ้านเนี่ยเราเองอะไม่เคยที่จะต้องมาถีบน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นใครที่แบบมาทำกับลูกเราแบบเนี้ย
ตอนนั้นเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยให้น้องเนี่ยไปเดินเล่นอยู่ตรงริมน้ำแล้วน้องมีความคิดซึมเศร้าถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายตอนนั้น
อ่ะอันนี้ต้องแจ้งก่อนริมน้ำที่ให้ถ่ายเนี่ยคือมันล็อกกอล็อกลูกกรงไว้แล้วมันมีกระแสไฟฟ้าถามหน่อยว่าเด็กจะเข้าไปได้ยังไง คุณไปเห็นตอนไหนว่าเด็กไปนั่งริมน้ำ อืม
เนี่ยค่ะภาพ
มีภาพค่ะไปถ่ายมาเพราะเขาก็มีเขียนป้ายแปะไว้ชัดเจนว่ามีกระแสไฟฟ้าห้ามปีนรั้วห้ามทำอะไรทั้งนั้น ซึ่งเราก็สอบถามน้องแล้วว่าเราได้เข้าไปจริงหรือเปล่าซึ่งน้องก็บอกว่าแม่หนูจะเข้าไปได้ยังไงเพราะว่ามันมีกระแสไฟฟ้าหนูจับหนูก็โดนช็อตสิ น้องก็พูดกับเราแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราเลี้ยงลูกเนี่ยมีลูกหลายคนแต่เลี้ยงรักน้องลูกแก้วเนี่ยไม่เท่าลูกคนอื่นให้น้องเขาตัวใหญ่
ลูกหลายคนเนี่ยต้องแจ้งก่อนมีลูกแค่2 คนนะคะไม่ได้ว่ามีลูก4-5 คนตามที่ข่าวลงนะคะยักษ์ก็มีเนี่ยน้องลูกแก้วเนี่ยเป็นลูกคนโตเราเลี้ยงเองตั้งแต่เด็กตั้งแต่คลอดเลยดีกว่า จนเขาอายุ9 ขวบเนี่ยค่ะเราก็จะมีลูกคนเล็กเนี่ยก็อายุประมาณ1 ขวบ 3 เดือนตอนนี้ก็เลี้ยงเอง แล้วก็มีการจ้างเลี้ยงเพราะว่าเราต้องไปทำงานหาเงิน
ๆคุณแม่ค่ะหลังจากนั้นเขาให้พมเนี่ยมีการนำตัวน้องไปถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะคุณแม่
ก็มีการมาให้เราเซ็นเอกสารรับตัวน้องไปซึ่งตอนนั้นเราก็แจ้งว่าเราโอเคนะที่จะให้น้องไปถ้าน้องอยากไปซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็คิดในใจว่าน้องคงไม่ไปหรอกเพราะน้องไม่เคยไปกับใครไม่เคยไปอยู่กับใครเลย เราก็คิดในใจแต่ว่าพอปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องยินยอมที่จะไปนะเราก็โอเคเราก็บริสุทธิ์ใจยินยอมให้น้องไปเซ็นเอกสารให้เขาตรวจสอบได้
แต่จริงๆแล้วท่านประธานขู่กับน้องว่าให้พูดความจริงมาถ้าไม่พูดแม่จะติดคุก ถ้าอยากให้ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยต้องไปกับพี่เขาที่นู่นมีเพื่อนเยอะแยะที่นู่นมีขนมเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมแต่3
ไปเขาก่อน
อาทิตย์ท่านประธานไม่เคยไปเยี่ยมน้องเลย
เราก็บอกวันเดียว
ทุกครั้งที่น้องร้องไห้เจ้าหน้าที่จะโยนเชือกสีดำมาแล้วบอกให้น้องว่าถ้าอยากออกไปก็ไปตายซะ
อืม
เจ้าหน้าที่ที่พูดนี่เป็นเจ้าหน้าที่
เอาไม่ใช่เจ้าหน้าที่เป็น
พมเหรอคะ
เด็กข้างใน
หรือว่าเด็ก
เป็นเด็กข้างใน
เป็นเด็กๆข้างใน
ๆอ๋อเด็กๆข้างใน
อ๋อเป็นเด็กข้างใน
ใช่
โอเค
หลังจากนั้นยังไงต่อคะคุณแม่ น้องกลับมานานแค่นี้ที่นั่นนานไหมคะ
ก็คือ
เข้าใจว่าเป็นการพรากผู้เยาว์ธรรมดานะคะจนกระทั่งเมื่อเช้าหนูเพิ่งทราบว่าท่านประธานเนี่ย ขอโทษนะคะถกลูกถกกางเกงน้องให้เห็นก้นนะคะแล้วก็ชี้ไปที่ก้นแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยไปให้กลุ่มที่มีนักข่าว200กว่าคนดูซึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีนักข่าวผู้ชายอยู่ด้วยอันนี้คือการอนาจารนะคะอันนี้เพิ่งทราบเมื่อเช้าแล้วเรา ได้ยินแล้วคือเราไม่สบายใจมากเลยเพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงและน้องจะต้องโตเป็นสาวใช้ชีวิตอีกนานอันนี้ก็จะต้องแจ้ง พรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารด้วยนะคะ
ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งโต้กลับว่าเป็นการถ่ายปากแฉะที่คุณแม่ทำร้ายร่างกาย
เขาไม่ได้มีสิทธิ์มาถ่ายค่ะเขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ใดๆในการมาถ่ายเลยเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่พม.และน้องก็ไม่ได้ยินยอม ที่จะอย่างนั้นด้วย
ที่บอกว่าน้องไม่ยินยอมคือน้องเป็นคนพูดเองเหรอ
ใช่ค่ะน้องเขาอายค่ะ
ทางจะช่วยยังไงหรือว่าจะมีการแจ้งความในข้อหาไหนบ้างคะ
ก็มีการแจ้งความค่ะน่าจะเป็นในเรื่องของพรากผู้เยาว์อนาจารด้วย
เดี๋ยววันนี้จะแจ้งพรากผู้เยาว์นะคะกับท่านประธานแล้วก็ในส่วนของเพื่อนบ้านที่เอาเรื่องไปแจ้งพม.เนี่ยอันนี้เราก็จะแจ้งเขาในเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยเพราะว่ามีการนำรูปของคุณแม่เนี่ยไปโพสต์ และ
ไปขึ้นโปรไฟล์
ใช่และที่จะแจ้งทั้งสองคนเลยเนี่ยก็คือมาตรา 27 คุ้มพรบคุ้มครองเด็กนะคะ2546เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง มาตรา 27 ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสารสนเทศประเภทใดซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กหรือผู้ปกครองโดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจชื่อเสียงเกียรติคุณหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดของเด็กหรือเพื่อแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบอันนี้ก็จะแจ้งด้วยนะคะ
แต่ว่าป้าข้างบ้านเนี่ยไม่ได้ทำกับน้องแค่ครอบครัวเดียว มีไปข่มขู่บ้านอื่นด้วยว่าเนี่ยบ้านเนี้ยเสียงดังเดี๋ยวจะแจ้งพม.ให้ลง
อืม
และป้าข้างบ้านมีประเด็นกับคนไปทั่ว
อืม
และป้าข้างบ้านมีการเอา เปิดบริจาคในเคสของน้องลูกแก้วด้วย
แล้วได้เงินเอาเงินให้มาให้น้องไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่ได้แจ้งเราด้วยว่าจะเปิดรับบริจาคแต่ว่าบัญชีเนี่ยแปะเป็นบัญชีเขาเป็นเบอร์เขา
เปิด
ไม่ได้มีการแจ้งเราว่าจะเปิดบริจาคให้น้องนะ
แปลว่าตอนนี้เราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเงินที่ทุกคนโอนมาเนี่ยมันไปไหน
เราไม่รู้ว่ามีการโอนเข้ามาหรือเปล่าหรือไม่มีเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งอะไรเราเลย
เพื่อนบ้านที่ว่าใช่คุณครูที่บอกว่าคอยสอนน้องหรือเปล่า
จริงๆเขาไม่ใช่คุณครูนะคะเขามาแจ้งว่าเป็นนักวิชาการให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่ได้มีใ
อ่า อ่าค่ะ
เท่ากับแอบอ้าง
บประกอบวิชาชีพแล้วก็ไม่ได้มีเป็นคุณครูอะไร
แอบอ้าง
อืมเขา
เป็นแค่พนักงานธรรมดาบริษัทอะไรอย่างงี้ค่ะหรือว่าตอนนี้ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เห็นบอกว่าเอ็นดูน้องๆแล้วก็จะคอยสอนเด็กๆภายในตึกนั้นให้มีความรู้อันเนี้ยจริงไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะว่ามีเด็กคนไหนไปเรียนกับเขาบ้าง
อืมแต่มีน้องลูกแก้วที่
แต่ตอนนั้นก็มีน้องลูกแก้วที่ว่าบางทีไม่มีอะไรทำก็ลงไป
ที่ด้วยความเคารพมีการติดต่อกันยังไงระหว่างตัวผู้เสียหายกับตัวของทางกลุ่มพี่ครับ
อ๋อคือว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยไปเอาเรื่องเนี่ยไปแจ้งให้คุณนิกกี้ขยี้ข่าวเป็นการระบายให้ฟังและหนูเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของคุณนิกกี้อยู่แล้วพี่นิกกี้ก็เลยพาน้องๆมาเล่าเรื่องให้หนูฟังค่ะ
เป็นที่
โอเค ขอความชัดเจนเลยว่า มันจุดเนี้ย คือพูดตรงๆเลยนะว่าไม่มีความขัดแย้งอะไรกับทางฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าคุณ
คืออย่างนี้
ต้นอ้อหรือเปล่าถึงออกมาในช่วงนี้
คืออย่างนี้ค่ะ คนที่แจ้งอ่ะไม่ใช่น้องนะคะ เป็นเพื่อนแม่น้องมาแจ้งเขาบอกว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาของน้อง
อ่า ครับ
และประเด็นเรารู้สึกว่าเราเคยโดนกระทำเหมือนกัน เราก็เลยเข้าใจว่าการตระเตรียมการวางแผนพวกนี้มันน่าจะไม่ใช่แค่เคสเดียวนั่นมันน่าจะมีหลาย ๆ เคสงั้นฝากไปเลยแล้วกันนะคะ ใครที่โดนท่านประธานทำกระทำแบบนี้ติดต่อกี้ได้ค่ะ กี้กับทีมกฎหมายยินดีช่วยค่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาพิพรากแม่พรากลูกไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า คุณไม่ใช่ศาลคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ แล้วการที่คุณไปเผยแพร่ข้อมูลครอบครัวคนอื่น โดยที่ศาลยังพิพากษาว่าผิดหรือไม่ผิด แล้วการไปชี้นำนักข่าว การไปบังคับพม.และการไปคลุมหัวเด็กออกมาทั้งที่พม.ยังยืนอยู่อ่ะกี้รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องคุณไม่มีอำนาจหน้าที่ในการทำถามว่าโดยส่วนตัวกี้โอเคไหมกี้เคยโดนพรากมาก่อนเนี่ยกี้เข้าใจจากเหตุการณ์ปกติ แล้ววันนั้นน้องเขาอ่ะกำลังนอนดูหนังกันอ่ะ ไปเคาะประตูหน้าบ้าน ซึ่งแบบแม่เขาก็งง
เป็นวันอาทิตย์ด้วย
เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุด แล้วหลักฐานอะไรหรอ ที่คุณอ่ะมาตัดสินว่าแม่เขาผิด หลักฐานป้าข้างบ้าน ถ้าคุณบอกว่าคุณมีหลักฐานอื่น โดยนิสัยของท่านประธานถ้ามีจริงๆเขาฟาดแล้ว แล้วดิฉันท้าทายเขามาตลอดว่า คุณออกมาชนกับดิฉันสิ ถ้าไม่จริงออกมาพูดสิ phone in ก็ได้ ถ้าไม่กล้าออกมาเจอกันอะ phone in ก็ได้ ไม่กล้า กล้าแต่โพสต์อยู่ในเฟซอะค่ะแน่จริงออกมาเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกต้อง เพราะว่า วันเมื่อคืนอะก็มีผู้เสียหายอีกคนนึงของท่านประธานติดต่อกี้มาเหมือนกัน เพราะเขารู้สึกว่าเมื่อก่อนน่ะเขาไม่กล้าออกมา เพราะท่านประธานบอกว่ามีสื่อในมือ มีจ่ายนักข่าว อันนี้ไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไงนะคะเขาบอกว่าเขามีจ่ายเบี้ยเลี้ยงนักข่าวเป็นรายเดือน นักข่าวพวกเขา ไม่มีนักข่าวอะไรเล่นกับเขาหรอกเขามีผู้ใหญ่เยอะอะค่ะ ดูแลเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนก็เลยกลัว แต่พอตอนนี้ทุกคนกล้าที่จะออกมา เพราะว่า พอเหตุการณ์เนี้ยทุกคนรู้แล้วว่ามันไม่ปกติ แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่อยู่เบื้องหลังที่คอยช่วยอยู่ ไม่ใช่แค่กี้ค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับประเทศติดต่อกี้มาเหมือนกันว่า คนนี้ช่วยและขออนุญาตพูดถึง ท่านหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นสุชาตินะคะท่านสุชาติติดต่อมาว่ามาร้องที่สำนักงานนายกได้ ใช่ ติดต่อมาหลังถามอะไรน้องถามเลยค่ะ
น้องแก้วขาจำพี่ได้ไหมคะลูกตอนนั้นน่ะเขาบอกอะไรกับหนูบ้างตอนที่หนูไป
หนูพูดดังๆลูก
เขาถามว่า
โอเคจ้ะ
แม่ทำไมถึงแม่ตี ก็บอกเขาว่า เพราะว่าหนูทำวางจานกระเบื้องแรงค่ะ แล้วเขาก็แม่
ที่อยู่ของครอบครัว
แล้วเขาก็ของแม่
ต้องบุก
แล้วแม่เขาใช้อะไรตี เขาก็บอกแล้วแม่ก็บอก
เขาได้สัญญากับหนูไหมว่าจะไปเยี่ยมหรือว่าจะไปยังไง
อืม
สัญญา
เขาบอกกับหนูว่าอะไรคะลูกบอกว่าจะไปหาหนูเหรอ
แต่เขาได้ไปไหมลูก
ค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ
ลูกแก้วครับอันนี้พี่ถามหน่อยประเด็นที่หนูถูกคุณแม่ตีเนี่ยปกติเนี่ยคุณแม่เนี่ยได้ทำร้ายหรือว่าทารุณกรรมหนูตามที่เป็นข่าวไหมลูก
อืม
ใช่
ที่ถูกตีเนี่ยเพราะว่าหนูไปทำพฤติกรรมอะไรคะ
อืม
วางจานกระเบื้องแรง
ก็คือถูกตีในส่วนอบรมสั่งสอนใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วทำไมวันนั้นจู่ๆเขาถึงมากันแบบนั้นหนูพอทราบไหม
ใช่
ตกใจไหมลูกวันนั้น
กับคุณครูคนนั้นน่ะค่ะลูกปกติคุณครูคนนั้นเขามีพฤติกรรมไม่ดีกับหนูหรือเปล่าที่เขาคอยสอนหนังสือหนูอะค่ะ
ไม่
แล้วเขาเคยทะเลาะกับแม่หนูไหมคะ
เคย
อ๋อ แล้วตอนที่หนูไปอยู่กับที่บ้านพมเนี่ยไปอยู่กับที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยหนูสนุกไหมหนูมีความสุขไหมหรือคิดถึงแม่
มีความสุข
อืม
ลูก ลูกแก้ว ตอนที่อยู่ข้างในอ่ะ เพื่อนๆเนี่ย เขาแกล้งหนูใช่ไหม
ใช่
สรุปหนูอยากจะอยู่ที่นู่นหรืออยากอยู่กับคุณแม่
อยากอยู่กับแม่
อืม
อันนี้ขอเรียนถามคุณแม่ฮะ ว่าหลังจากที่
คือคุณนิกกี้กำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่การตีเทศกันเพราะว่าคุณนิกกี้เองก็เคยถูกคุณต้นอ้อเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เราต้องแยกแยะเพราะว่าถ้ามันไม่มีข้อหาให้แจ้งเนี่ยวันนี้เราก็ไม่มีอะไรให้แจ้งนะคะมันต้องแยกแยะว่าเขาอาจจะเคยมีกรณีกันแต่ว่ามันคนละเรื่อง
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าหนูเองไม่ได้ทราบข่าวว่าเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อนนะคะแต่ที่เราไปร้องเพราะว่าเราอยากได้ความเป็นธรรมมันก็มีในส่วนของบางคนที่คิดว่าทำไมคุณไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยทำไมวันนั้นคุณไม่อธิบายไปซึ่งตอนนั้นเราก็ตกใจมากเราไม่รู้ว่าเราจะต้องอธิบายยังไงแล้วก็ถามว่าทำไมถึงไม่ออกมาพูดตั้งแต่ตอนนั้นเราบอกเลยว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราเรียบเรียงความสำคัญก่อนลูกเราอยู่ในพม.ลูกเราอยู่บ้านพักเด็กเราต้องเอาลูกออกมาก่อน เราต้องเรียบเรียงความสำคัญก่อนเราต้องเรียบเรียงความสำคัญเอาลูกออกมาก่อนเพราะว่าลูกเนี่ยสำคัญกว่าในส่วนของเราเนี่ยมันก็มีของในเรื่องของก็โดนด่าโดนอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วว่าเป็นแม่ใจยักษ์ใจมารตีลูกอย่างงู้นอย่างนี้อะค่ะซึ่งตอนนั้นเราก็ไปดูข่าวแค่ครั้งเดียวเราก็อ่านแค่คอมเมนต์ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เข้าไปดูอีกเลยเพราะว่ามันก็ทำร้ายจิตใจเราอะค่ะมันเสียหายไปแล้วมันโดนประจานตาหน้าไปแล้วว่าเราเป็นแม่ที่ใจยักษ์ใจมาร
ก็อยากจะฝากนะคะว่าอยากจะให้เหตุการณ์นี้ค่ะสร้างบรรทัดฐานสังคมขึ้นมาใหม่นะคะว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องละเอียดรอบคอบกว่านี้และเด็กที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านพักเนี่ยควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้เพราะตอนนี้เรามีรีวิวมาแล้วว่าเด็กที่เขาเข้าไปอยู่ในบ้านมาเนี่ยเขาไม่มีความสุขเลยเขาออกมาบอกว่าเขาโดนรังแกเนี่ยหนูก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะปรับปรุงนะคะแล้วก็อยากให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากกว่านี้ก่อนที่จะลงมือทำอะไรเพราะว่าเนี่ยมันคือความเสียหายจากความไม่รอบคอบนะคะ
แล้วก็ถามว่าแล้วคุณจะชดเชยความรู้สึกของเด็ก9 ขวบยังไง ตอนนี้มีภาพของเขาอ่ะอยู่ในไลน์กลุ่มเนาะแล้วก็สิ่งที่เขาไปเจออ่ะมันเป็นแบบ เด็ก9 ขวบไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่กี้โทรหาแม่เขาอ่ะบอกว่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยเขาก็เล่าน้องก็เล่าหลายรอบมาก แล้วกี้ก็เลยถามคำนึงว่าหนูอยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้แม่หนูไหมน้องพูดแทรกมาเสียงโทรศัพท์หนูอยากค่ะป้าพูดอย่างเงี้ย กี้ก็เลยนัดมาเจอที่สำนักงานทนายความอะค่ะ ไม่ได้นัดเจอกันที่อื่นๆ แบบที่โดนกล่าวหานะคะ นัดเจอภายใต้ นักกฎหมายอยู่ตรงนั้น และทุกการพูดคุยของกี้อยู่ภายใต้นักกฎหมายตรงนั้น2 คน
ใช่
ถามอะไรน้องถามเลยค่ะ
ลูกแก้วขาจำพี่ได้ไหมคะลูกตอนนั้นน่ะเขาบอกอะไรกับหนูบ้างตอนที่หนูไป
เขา
หนูพูดดังๆลูก
ถามว่า
โอเคค่ะ
แม่ทำไมถึงแม่ตี ก็บอกเขาว่า เพราะว่าหนูทำวางจานกระเบื้องแรงค่ะ
อืม
แล้วเขาก็แม่
ที่อยู่
แล้วเขาก็ถามว่า แล้วแม่เขาใช้อะไรตี เขาก็บอกแล้วหนูก็บอก
เขาได้สัญญากับหนูไหมว่าจะไปเยี่ยมหรือว่าจะไปยังไง
อืม
สัญญา
เขาบอกกับหนูว่าอะไรคะลูกบอกว่าจะไปหาหนูเหรอ
แต่เขาได้ไปไหมลูก
ค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ
ลูกแก้วครับอันนี้พี่ถามหน่อยประเด็นที่หนูถูกคุณแม่ตีเนี่ยปกติเนี่ยคุณแม่เนี่ยได้ทำร้ายหรือว่าทารุณกรรมหนูตามที่เป็นข่าวไหมลูก
อืม
ใช่
ที่ถูกตีเนี่ยเพราะว่าหนูไปทำพฤติกรรมอะไรคะ
อืม
วางจานกระเบื้องแรง
ก็คือถูกตีในเหมือนอบรมสั่งสอนใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วทำไมวันนั้นจู่ๆเขาถึงมากันแบบนั้นหนูพอทราบไหม
ใช่
ตกใจไหมลูกวันนั้น
กับคุณครูคนนั้นน่ะค่ะลูกปกติคุณครูคนนั้นเขามีพฤติกรรมไม่ดีกับหนูหรือเปล่าที่เขาคอยสอนหนังสือหนูอะค่ะ
ไม่
แล้วเขาเคยทะเลาะกับแม่หนูไหมคะ
เคย
อ๋อ แล้วตอนที่หนูไปอยู่กับที่บ้านพมเนี่ยไปอยู่กับที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยหนูสนุกไหมหนูมีความสุขไหมหรือคิดถึงแม่
มีความสุข
อืม
ลูก ลูกแก้ว ตอนที่อยู่ข้างในอ่ะ เพื่อนๆเนี่ย เขาแกล้งหนูใช่ไหม
ใช่
สรุปหนูอยากจะอยู่ที่นู่นหรืออยากอยู่กับคุณแม่
อยากอยู่กับแม่
อืม
อันนี้ขอเรียนถามคุณแม่ ว่าหลังจากที่ เขาได้สัญญากับหนูไหมว่าจะไปเยี่ยมหรือว่าจะไปยังไง
อืม
สัญญา
เขาบอกกับหนูว่าอะไรคะลูกบอกว่าจะไปหาหนูเหรอ
แต่เขาได้ไปไหมลูก
ค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ
ลูกแก้วครับอันนี้พี่ถามหน่อยประเด็นที่หนูถูกคุณแม่ตีเนี่ยปกติเนี่ยคุณแม่เนี่ยได้ทำร้ายหรือว่าทารุณกรรมหนูตามที่เป็นข่าวไหมลูก
อืม
ใช่
ที่ถูกตีเนี่ยเพราะว่าหนูไปทำพฤติกรรมอะไรคะ
อืม
วางจานกระเบื้อง
ก็คือถูกตีในหลวงอบรมสั่งสอนใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วทำไมวันนั้นจู่ๆเขาถึงมากันแบบนั้นหนูพอทราบไหม
ใช่
ตกใจไหมลูกวันนั้น
กับคุณครูคนนั้นน่ะค่ะลูกปกติคุณครูคนนั้นเขามีพฤติกรรมไม่ดีกับหนูหรือเปล่าที่เขาคอยสอนหนังสือหนูอะค่ะ
ไม่
แล้วเขาเคยทะเลาะกับแม่หนูไหมคะ
เคย
อ๋อ แล้วตอนที่หนูไปอยู่กับที่บ้านพมเนี่ยไปอยู่กับที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยหนูสนุกไหมหนูมีความสุขไหมหรือคิดถึงแม่
มีความสุข
อืม
ลูก ลูกแก้ว ตอนที่อยู่ข้างในอ่ะ เพื่อนๆเนี่ย เขาแกล้งหนูใช่ไหม
ใช่
สรุปหนูอยากจะอยู่ที่นู่นหรืออยากอยู่กับคุณแม่
อยากอยู่กับแม่
อืม
อันนี้ขอเรียนถามคุณแม่ ว่าหลังจากที่ เพราะว่ามันก็อัดอั้นมาโดยตลอดหนูอยากจะพูด
ไม่ เคย ไม่เคยเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีใครที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้วอะค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเราก็ต้องออกมาแก้ตัวยังไงอืม
สบายใจขึ้นไหมคะคุณแม่วันนี้ที่ได้ออกมาพูด
รู้สึกสบายใจรู้สึกไอ้สิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ในใจอะค่ะได้พูดได้อธิบายออกมา ในตอนนั้นที่เราไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่มีโอกาสได้พูดได้อธิบายให้คนข้างนอกเนี่ยได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วความในใจเราเป็นยังไง เราเป็นแม่คนนะคะและยิ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงน้องเองเนี่ย เราอะทำความ สุดความสามารถของเราแล้วเราพยายามหาเงินหาอะไรทุกอย่างคนเดียว เวลามีเรากินเวลามีน้อยเรากินน้อย ไม่เคยปล่อยให้เขาอดหรอกค่ะอย่างที่ข่าวเขาพูดไปว่าเราปล่อยให้น้องอดข้าวนู่นนี่นั่นเราปล่อยให้น้องผอมซึ่งต้องบอกว่าที่น้องผอมเนี่ย ตั้งแต่เกิดน้องเขาก็ผอมอยู่แล้วอะค่ะอย่างลูกคนเล็กเนี่ยตั้งแต่เกิดเขาก็มีแบบว่าลักษณะที่อ้วนท้วมอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดว่าเราปล่อยให้ลูกอดจนลูกผอมโซอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรอยากฝากบอกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไหมที่เข้าไปในวันนั้นนะอยากจะให้มีการตรวจสอบอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ไหมก่อนที่จะมีการแยก
ก็คือ อย่างแรกเนี่ยก่อนที่คุณเข้าไปเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยตรวจสอบคนรอบข้างเราก่อนว่าจริงๆแล้วเรานิสัยเป็นยังไงที่โรงเรียนก็ตามโรงเรียนลูกก็ตามหรือว่าเป็นที่ทำงานเราก็ตามหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยคุณควรที่จะไปตรวจสอบก่อนว่าจริงๆแล้วเรามีลักษณะนิสัยยังไงไม่ใช่คุณแค่เอารอยโดนตีที่ขาหรือว่าเอาคำพูดของป้าชั้นสองเนี่ย แค่นั้นหรือว่าคนในตึก แล้วซึ่งคนในตึกเนี่ยเขาพูดว่าเนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องประจำเลยนู่นนี่นั่นเราสอบถามว่าคนไหนคุณรู้ไหมว่าคนไหนร้องคุณรู้เหรอว่าภายในห้องเราทำอะไรเด็ก ซึ่งในห้องเนี่ยมีเด็กประมาณ4 คนนะคะคุณทราบเหรอว่าเด็กคนไหนร้อง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรากับลูกเองแทบจะไม่อยู่ห้องเลย เราออกไปทำงานลูกออกไปเรียนตอนเย็นกลับมาก็มืดแล้ว ซื้อข้าวมากิน เลี้ยงลูกนอนแค่นั้นก็หมดเวลาการใช้ชีวิตในวันหนึ่งแล้วอะค่ะ
ที่จะดำเนินคดีกับชั้นสองด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะดำเนินคดีด้วยเพราะว่า
เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้น
มันหลายครั้งหลายคราวที่เขาเอาเราไปประจานเอาเราไปโพสต์ลงกลุ่มลงหน้าเฟซเอารูปหน้าลูกเราไปโพสต์ลงเฟซไปเปิดรับบริจาคโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเรา
ทีนี้ที่มันมีกระแสสังคมมีคำถามว่าแล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่อธิบายไปตั้งแต่วันนั้นหรือว่าไม่พยายามโต้แย้งตั้งแต่วันนั้น
ถามว่าทำไมถึงไม่อธิบายตั้งแต่วันนั้นเราพูดตามความจริงไปแล้วว่าเราตีลูกจริงแต่ว่าณตอนนั้นน่ะเราตกใจมากเราไม่สามารถอธิบายอะไรที่มันชัดเจนในวันนั้นได้เลย แล้วหลังจากนั้นที่ว่าเราดูข่าวเนี่ยเราก็แบบ อะไรกันเนี่ย คือสิ่งที่ ในความเป็นจริงกับที่ข่าวออกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาอธิบายเพราะว่าดำเนินการเรื่องลูกอยู่ ดำเนินการเรื่องลูกที่จะเอาลูกออกมาจากบ้านพักเด็กเพราะว่าน้องก็แจ้งเราเองว่าเขาไม่มีความสุขเขาคิดถึงเราเขานอนร้องไห้
แม่ครับขอน้องออกมาเนี่ยได้มีการอธิบายให้กับเจ้าหน้าที่พม.ฟังไหมว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นข่าวออกมา
อ่า มีการเล่าให้ฟังอยู่ค่ะมีการเล่าให้ฟังแล้วก็วันก่อนเนี่ยก็ได้มีการติดต่อไปทางคุณครูที่ดูแลเคสน้องอ่ะเขาก็ยังถามเลยว่าเนี่ยเขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเข้ามาด้วยสาเหตุอะไร แต่ว่าวันนั้นก็อย่างที่พูดกับคุณแม่ไปแล้วว่าได้ตรวจร่างกายน้องแล้วว่ามันไม่ได้มีบาดแผลทารุณอะไรเด็กอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ยทางนั้นเขาคงไม่ปล่อยให้น้องกลับมา
ลูกแก้วอันนี้คำถามสุดท้ายนะลูกแก้วยืนยันนะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้ทารุณกรรมหนูใช่ไหมลูก
เสียหายด้วย
อ๋อค่ะถามสงสัยอีกนิดนะคะแม่ก็คือวันที่ประธานมูลนิธิคนนั้นเป็นคนพาน้องไปพมเองใช่ไหมคะ
อ่าอันนั้นเราไม่แน่ใจเพราะว่าเราอยู่บนห้องอะค่ะเขาไม่ได้ให้เราตามลงไปส่งน้องอะเหมือนน้องแค่ขึ้นมาข้างบนแล้วก็หยิบของแค่อย่างสองอย่างแล้วก็ลงไปซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้คุยอะไรกับลูกเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาน่าจะไม่ให้เราคุยอะค่ะ
หลังเพื่อนบ้านแจ้ง อ๋อ อ๋อค่ะแต่เขาก็คลุมหัวน้อง
อืม คุมหัวน้องออกไปตอนที่ว่านักข่าวอยู่
ไปทราบไหม อืม
พอนักข่าวไปก็น้องก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ลงไปกับเขา
โดยที่มีประธานคนนั้นอยู่ด้วย
ใช่ใช่โดยที่มีประธานคนนั้นอยู่ด้วยแล้วก็เพื่อนของเขา
อ๋อค่ะ โอเค ค่ะ
ไม่ความหมายคือว่า
น้องไปอยู่พมกี่วันนะคะ
ประมาณ3 อาทิตย์ค่ะตั้งแต่วันที่19พฤษภาเนี่ยจนถึง11มิถุนา
อืมค่ะซึ่งประธานคนนั้นก็คุยกับน้องว่าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมนะมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้เรารู้ที่หลังตอนที่เราไปคุยกับน้องเขาก็บอกว่าเนี่ย
จะมาติดตาม อืม
ท่านประธานบอกว่าจะมาเดี๋ยวจะมาเยี่ยมน้องนะเดี๋ยวจะซื้อขนมเข้ามาให้นะ แต่ก็น้องก็บอกว่าไม่เห็นมาเลยไม่มีใครมาเลยแล้วก็ไม่มีใครติดตามเคสอันนี้ต่อเลยแล้วก็ไม่มีใครติดต่อเข้ามาหาเราคุยกับเราเลยก็คือตั้งแต่วันนั้นก็คือไม่มีอะไรเลยหายเลยหายไปเลย
อ๋อ หายกันไปเลยไม่มีการมาสอบถามสอบสวนอะไรเลย
ไม่มีการมาสอบถามหรืออะไรเลยค่ะ
อ๋อ
เราเป็นคนเดินเรื่องที่จะเอาน้องออกมาเองทำทุกอย่างเพื่อให้น้องออกมา
ค่ะ จนวันที่เท่าไหร่ที่เอาน้องออกมานะ
วันที่11มิถุนาค่ะ ได้มีการเขียนหนังสือขอความอนุเคราะห์เข้าไปที่ทางบ้านพักเด็กและครอบครัว
ค่ะ
วันที่19คือวันที่มีการพาน้องไปแล้วคุณแม่พยายามติดต่อน้องไปได้วันไหนครับที่คุย
ติดต่อไปวันที่20ค่ะแต่ว่าทางบ้านพักเขายังไม่ให้คุยกับน้องเพราะว่าเขาแจ้งว่ายังไม่ได้คุยรายละเอียดกับน้องยังไม่สามารถคุยกับน้องได้นะเพราะว่ากลัวเราจะไปล้วงข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันที่21เราก็โทรไปอีกรอบหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเคสน้องอยู่เขาก็เลยให้คุยกับน้องได้แล้วก็สอบถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยน้องเขาก็พูดแบบว่าหนูว่าคิดถึงแม่หนูนอนร้องไห้ด้วยเมื่อคืนน่ะ
เท่ากับอันนั้นเป็นคืนที่2ที่3
ใช่คืนที่3ประมาณวันที่21ค่ะ
อืมค่ะ
ได้อัดเสียงน้องไว้ด้วยไหมครับ
มีการอัดเสียงน้องค่ะตอนที่คุยกับน้องว่าน้องบอกว่าร้องไห้อยากจะกลับบ้าน แล้วก็วันที่ไปหาน้องวันอาทิตย์อะค่ะอาทิตย์แรกที่ไปแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งอะเราไปเยี่ยมน้อง เราก็ไปหาน้องทุกอาทิตย์เราก็มีการสอบถามน้องว่าวันนั้นอะทำไมถึงมากับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าลูกเราคงไม่ไปกับคนอื่นหรอกเพราะว่าเขาไม่เคยไปอยู่กับใครเราก็สอบถามเราก็ได้ความมาว่าน้องบอกว่าป้าผู้หญิงผมสั้นนะบอกว่าไปแค่วันเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมาอยู่กับแม่แล้วไปอยู่ที่นู่นน่ะก็มีเพื่อนเล่นนะมีขนมไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเขาพูดกับน้องแบบนั้น
ใช่เขาพูดกับน้องอย่างนั้นน้องก็เลยตัดสินใจที่จะไปกับเขา
ค่ะ
คลิปเสียงที่มีอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยไหมครับ
ก็คิดว่าแบบนั้นนะคะมีการ เก็บไว้หมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้องบอกว่าอยากกลับบ้านร้องไห้
อือฮึ
อันนั้นเนี่ยการโทรไปก็คือโทรเข้าไปที่เบอร์ของบ้านพักเด็กเบอร์02ไม่ได้มีการคุยส่วนตัวกับน้อง
ค่ะตรงนี้เป็นเข้าข่ายข้อหาอะไรบ้างคะคุณแม่วันนี้ที่จะแจ้ง
ก็อย่างที่ทนายแจ้งไปอะค่ะว่าจะมีในเรื่องของพรากผู้เยาว์อนาจาร
อือฮะ
อันนี้นะคะแล้วก็มีของบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ
หมิ่นประมาทนะ
หมิ่นประมาทพรบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ครับคุณแม่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ดำเนินการต่อ
ค่ะ
น้องกี่ขวบนะคะคุณแม่
น้อง9 ขวบค่ะ
9 ขวบนะคะคุณแม่สะดวกให้ใช้ชื่ออะไร
กวาง
เป็นชื่อเล่นเนาะคุณกวางนะคะ
ค่ะ
เพื่อนกันมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่